ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ก็กลับเข้ามาปะกันแหมครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องวิศวกรรม Channel นะครับผม อ่าวันนี้ก็พอดีมาพอในห้องน้ำนี่แล้วก็ อ่าสิ่งอำนวยความสะดวกเบื้องต้นก็ยังบ่เรียบร้อยนะครับพอดีก็อยากจะใช้ ดี ไอ วาย นะครับ ก็ทำราวตากผ้าแล้วก็ ทำราวที่เกาะขึ้นเกาะ ลุกขึ้นนั่งอย่างพวกนี้นะครับอ่าสำหรับอ่าผู้ที่สูงอายุนะครับเนาะ ก็อยากจะ ทำ ดี ไอ วาย นะครับของที่มีอยู่จะลองใจพอครับ เดี๋ยวก็จะได้จะได้ก็ติดตามกัน ต่อไปนะครับเนาะอาจะใจของที่มีอยู่นะครับอ่า เขาจะบอกไปอุดหนุนเขาหลายครับอ่าเสียทั้งหลาย <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าเขาใจไม้ที่มีอยู่ครับ อ่าเฮาบ้านไม้เมืองไม้ได้บ่ให้ครับอืม เอามาใจแทนกันได้ครับเราบ่ต้องไปอุดหนุน อ่า เสี่ยพ่อเลี้ยง นำตามนายห้างทั้งหลาย <laughs> บ่ต้องไป อุดหนุนเปิ้นนักครับเนาะอืมเปิ้นรวยแล้วเนาะเราก็ใช้ อ่า ดี ไอ วาย เอาได้ครับเราก็ใช้ไม้อะอันนี้จะเป็นไม้ดู่ครับ เราก็เอามาขัดมาหยังเหียครับ อ่าตั้งฐานมันก็จะเป็นไม้สักครับ อ่าแข็งแรงแน่นอนครับเราใช้ตะปูเกลียว ใช้ตะปูเกลียวอ่าสามนะครับ ตั้งฝาครับเป็นตะปูสามตะปูสี่ครับตั้งบนก็จะเป็นตะปูสามตะปูเกลียวสามครับ อ่าอันนี้ก็ไว้ราวแขวนผ้าครับ ก็ประหยัดไปได้หลายนะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำหรับผู้สูงอายุนะครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเวลาเพิ่นลุกนั่งอย่างหมู่เนี่ยเพิ่นก็จะได้ลุกอย่างง่ายๆนะครับจะได้ก็ลองเอาไปใช้พอครับ ดี ไอ วาย ครับ ดี ไอ วาย